อาจารย์ทำการบ้านเบื่อๆมันก็ปากกาเล่นกันดีกว่า ดูนะครับควงปากกาขั้นเทพ เดี๋ยวต้องเคลียร์อุปกรณ์หน่อย ไม่มีใครทำได้นะควงปากกาท่านี้ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่มองไม่ทันกันเลยทีเดียว นี่ท่าควงปากกา ส่วนไหน ท่าควงดูนะครับ ครับนี่ ท่าควงปากกาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว3 2 1ดูนะครับปากกาจะฟื้นขึ้นมาปากกาจะขึ้นมา เนาะไม่ธรรมดาจริงๆอะ The Amazing เวลาวิธีการทำนะเราต้องจับนิ้วไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ต้องหมุนด้วยความแรงนะ แค่นี้มันก็หายไปแล้ว แล้วเราต้องอมมันก็เกิดเลยปากกามันก็จะเสกขึ้นมาโอ้ยเต็มหน้าจอเลยเป็นไงครับ เป็นไงครับนี่มือผมอีกมือนึงอยู่นี่นี่ไม่ได้ทำนะดูนะ จับสองมือหมุนแรงๆฮะเดี๋ยวมันจะปลิวกลับมาที่มือเอง3 2 1ชุบ บินมาบินมา อาจารย์ เป็นไงครับลองไปทำตามกันได้นะ <laughs> หมุนแรงๆนะหมุนแรงๆเดี๋ยวท่าต่อไปเราจะมาสอนท่า ปากกาขี้เต่า หมุนเล่นแบบนี้ปากกาขี้เต่า คลิปนี้เน้น dislike นะครับไม่เน้นไอไม่เน้นไลค์โอเคนะเข้าใจนะครับ ลาปิ้ว